ผสมผงวุ้นกับน้ำในกระบอกที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน7เซนติเมตรสูง20เซนติเมตรเต็มกระบอกพอดี เมื่อเทในแม่พิมพ์ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดกว้าง10เซนยาว14เซนสูง6เซนแล้วระดับน้ำอยู่ต่ำกว่าขอบแม่พิมพ์เท่าใด มีรูปทรงอยู่2รูปทรง จะมีทรงกระบอกและรายละเอียดของทรงกระบอกก็อยู่ตรงนี้ นี่ และอีกรูปทรงหนึ่งก็คือแม่พิมพ์ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งรายละเอียดก็อยู่ตรงนี้ สิ่งที่เท่ากันก็คือน้ำในเหตุการณ์เนี่ยมันอยู่ในทรงกระบอกมีเต็มด้วยแล้วน้ำตัวนั้นก็จะย้ายมาอยู่ในทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แต่มันจะไม่เต็มนะวาดรูปกำกับนิดนึง ทีนี้ตอนแรกมันเป็นน้ำที่อยู่ในทรงกระบอกแล้วมันเต็มพอดี มันเต็มอันนี้เลย แต่พอเทมาใส่เนี่ย ระดับน้ำเขาบอกว่า ต่ำกว่าขอบแม่พิมพ์แสดงว่าน้ำไม่เต็มนะ จะอยู่ประมาณอย่างนี้ แต่ทีนี้มาดูกำกับความยาว ของนี่กัน กระบอกมีเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน7เซนเส้นผ่าศูนย์กลางไม่ใช้ครูใช้รัศมี รัศมีต้องเป็นครึ่งหนึ่งของนี้ครึ่งหนึ่งของนี้ครูเขียนเป็น7/2นะ สูง20นี่คือสูง h แต่พอมันเป็นไอ้ตัว น้ำผงที่มันอยู่ในถาดเขาเนี่ยกว้างยาวเป็นของถาดนั่นแหละกว้าง10ยาวเท่ากับ14แต่สูงมันไม่ได้สูงเต็มถาด สูงนี่ไม่ใช้นะ สูงนี่คือจะหา สูงเนี่ยให้เป็นสูง สูงธรรมดาเลย ครูบอกแล้วว่าตัวแทนที่มันเป็นผ่านกันระหว่างของสองรูปทรงก็คือ น้ำผสมผงวุ้นนะดังนั้นครูเขียนกันเลยว่า คำถามอยู่ที่ตัวสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครูก็เลยว่า ปริมาตรของ น้ำ ใน ถาดสี่เหลี่ยมครูเขียนนี้จะต้องเท่ากับปริมาตรของน้ำ ใน ทรงกระบอก ก็เทน้ำจากทรงกระบอกลงมาในถาดสี่เหลี่ยม ก็น้ำอันเดิมฉะนั้นปริมาตรน้ำของสองรูปทรงนั้นต้องเท่ากัน แล้วปริมาตรของน้ำในถาดสี่เหลี่ยมสูตรก็ต้องเป็น กว้างคูณยาวคูณสูง แต่ปริมาตรน้ำในทรงกระบอกสูตรว่าไงก็ pi r กำลัง2 h ทีนี้ก็แทนค่ากันสิในถาดสี่เหลี่ยมก็คือตรงนี้นะกว้าง10ยาว14สูงตรงนี้ไม่รู้ ค้างไว้ พายนี่ใช้22.7 รัศมีของทรงกระบอก7ส่วน2กำลัง2เขียนซ้ำอีกทีหนึ่ง สูงของทรงกระบอก20นี่ แล้วนี้ตัดได้ก็ตัดไปก่อน7 1 7 7 1 7 2 1 2 2 11เป็น22 2 1 2 2 10เป็น20เหลืออะไรมั่งเนี่ย11คูณ7คูณ10แล้วครูก็ย้าย10กับ14เนี่ยย้ายมาหาฝั่งนี้ แบบนี้เลย นี่ อันนี้ก็ตัดกันไป อันนี้ก็ตัด อันนี้เหลือ11ส่วน2ก็คือ 5.5 แต่นี้เป็น สูง ของ น้ำ เดี๋ยวขยายความตรงขอบนี้นิดนึงไอ้ตรงขอบตรงนี้ ขอบตรงนี้นะ อันนี้คือระดับน้ำความสูงของถาด6เซนติเมตร แต่ความสูงของน้ำซึ่งตรงนี้ความสูงของน้ำสมมติมัน 5.5 คำถามคือระดับน้ำ ตรงนี้คือระดับน้ำ อยู่ต่ำกว่าขอบแม่พิมพ์ขอบแม่พิมพ์คือตรงนี้ระดับน้ำกับขอบแม่พิมพ์ห่างกันอยู่เท่าไหร่เขาถามตรงนี้ ฉะนั้นตรงเนี้ย สองตัวนี้ลบกัน ต่ำกว่า6ลบด้วย 5.5 ก็เท่ากับ 0.5 เซนติเมตร